พบกับเพจสวนไผ่บัวขาว channel พี่น้องค่ะ วันนี้นะคะพาพี่น้องนะคะมาชมวิวทิวทัศน์ ของ พันนาบุรีนะคะ แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะคะ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์พี่น้องคะวันนี้มีโอกาสนะคะได้เดินทางผ่านนะคะ เส้นทางสายสกลนครนะคะ จะไปอุดรธานีพี่น้องคะก็เลยผ่านมาทาง พันนาบุรีนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่เป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ของหลายๆคนผ่านไปผ่านมาพี่น้องคะนะคะ แวะชมได้นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามนะคะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองพาพี่น้องชมบรรยากาศและหน้านี้นะคะเป็นหน้าฝนพี่น้องคะนะคะ มีข้าวในนาให้ชมด้วยนะคะมีทั้ง เศรษฐกิจ พอเพียงนะคะ มี ศิลปะนะคะ สิ่งก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เหมือน เหมือนของวัดเหมือนวัฒนธรรมของจีนของอะไรแบบนี้เนาะพี่น้องนะคะ หลายคนอาจจะเคยมาเที่ยวแล้วนะคะ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้เดินไปรอบนะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้ให้พี่น้องดูนะคะเชิญชวนมาเที่ยวได้นะคะ บรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้ผ่านมาทางสกลนคร นะคะจะไปเที่ยวที่ไหนดีคิดไม่ออกนะคะ ถ้าผ่านมาเส้นทางสายนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ แวะชมนะคะ พันนาบุรีแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ ของจังหวัดสกลนครนะคะ รับรองพี่น้องคะเข้ามาเที่ยวแล้วไม่ผิดหวังนะคะ มีความสวยงามนะคะ ตระการตาพี่น้องนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศวิวทิวทัศน์เดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะคะ สวยมาก ค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ วิวสวยวิวสวย